สวัสดีครับเพื่อนๆของช่อง ท่องเที่ยวทั่วไทยสายเปตองนะ จะพา ชมเปตอง
ช่วยเก็บให้ไม่ถูกไหม พูดถูกไหม
อันนี้คือ ตัดเข้ารอบสองนะครับระหว่างทีมพฤกษายี่สิบกับแอร์แอร์วิลล่านะครับ จะให้ดูนะว่าสองทีมนี้ใครจะเข้ารอบสามก่อนกันใครแพ้ก็ไปตัดล่างต่อ ดูนะครับ
โอ้อาจารย์ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์อาจารย์ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ โอ้อาจารย์นี่
ออกสองลูกเลย
แหมรู้เลยผมจะตกงาน
ดูพี่ปาดเข้าครับ พอกงับ เอ้า เตะพี่เดียนออก
ในสนามไปก่อน
เอาออกสองหน่วยบ้าไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็จะกินทั่วต้มให้
เอาเลย
มันปอกบ่ได้ ปาด ปาด ตีจอด
โหดแท้ว่า โหดแท้ว่าโหดแท้ว่า
ว้ายตะปาดเอาอีกละ
รถป่าได้อีกแล้ว รถป่าได้อีกแล้ว
กันจะตีครับ
ลูกบอลเดี๋ยวจะออก
ว้าย
แล้วลูกบอลเราจะออกหนูบอกแล้ว หนูบอกแล้วว่าลูกบอลจะออก
ใจเย็นนี่ใจเย็นอย่าใจร้อน
จะโคตรตี ป๊อกเง่ สองแต้ม ตรงนี้ เป็นไง
โอเค
โอเค
เขาลงสี่ก็ได้แล้ว ตายสองหน่วยไปเลยป่าเลยป่า
ดูจะโพดตีครับตรงนี้ ลูกนี้ได้เสียกันที่หนึ่งแต้มนะครับถ้าจะโพดตีถูก บัง
เอาสามเอาเก็บออกเก็บให้
ดูพี่ก็จะเข้ามาพี่เดียนน่าจะได้ตีครับไปตอง
โอเค
ตีหรือเข้า อยากทำอะไรก็ทำ
ตีผิดเสียแต้ม
ดูดูพี่เดียน ก็จะตัด พี่เดียนตีไหม ว้าวนึกว่าโดนแต่ ดูนะครับ คะแนนเริ่มหนีห่างไปสี่บ่ สี่แม่นบ่ สี่ศูนย์ครับตอนนี้ อ่าดูพี่เดือนมาครับ พี่เดือนเข้าดีครับลุงอืม
เข้าอยู่ในเวตลอดเลย
อันนี้ พี่สมพิษหรือพรพิษนะชื่อเขาผม
พรทิพย์
พรทิพย์เนาะผมลืมสทพรทิพย์ งองอไปเที่ยวนิดนึงเหนื่อย พี่ปาดนะเข้าดีครับ อ้าวพี่ก็จะตีเลยครับไม่ได้เข้านึกว่าให้พี่ปาดเข้า อุ้ยแรงนะตรงนี้ต้องไปเข้าคุมเลยครับ เออพี่ปาดไปเข้ามาครับ โอ้ลูกนี้หลุดมาหน่อยหนึ่ง ก็ถือว่าคุมดี โอ้ปั่นลูกดีจังเลย ป๋าทันตี ทันจะตีครับลูกนี้ โอ้ เต็มเม็ดเลย
บ่เป็นหยังของเข้ามาราธอน
ว้าว
แต้มเดียว
แต้มเดียว ยังลากแก่นนี้มาได้อีกครับ <laughs> อันนี้จะตีแก่นหรือตีลูก
วิ่งจุด
พี่เดือนเข้ามาครับ โอ้
ดีแล้วครับ
เมื่อกี้ลุงทันจะตีอัดตูดเหรอ อืม อ่าดูนะครับตีลูกนี้เหมือนจะรับสองนะครับ
ขึ้นมาเลยขึ้นเนินขึ้นเนินเล็งลูกนู้นเลย
ดูจ่าโพดตีลูกนี้กันครับ ว้าว สองแน่ๆ บ่แน่บ่แน่ มีสองลูก ได้อยู่ก็ได้สอง ก็เอาสามครับ สาม ทีนี้เป็นสามสี่ครับ พี่เดือนขึ้นครับคะแนนไล่มาสามต่อสี่สองต่อสี่ครับตอนนี้ โอ้เข้าดีอยู่ลูกนี้สวย ก็ดี จะต้องเกาะดี ดูพี่พรทิพย์จะขึ้นมาบ้าง สิสิแล่นไปหาเสียงไว้บ่สะท้อ เอวิลล่ามันชั่วแล้วก็แล่นหนีมาหางเถือ ดูพี่พรทิพย์เข้ามาอีกลูก มามาแวน ปาดปาดคนเดียวอยู่โยนทิ้งเลย พี่ปาดเข้าไปตองดีนะครับในโซนตลอดเลย เข้าไปตองในโซนดีมาก ดูนะครับลูกนี้ ไม่เปลี่ยนก็ใกล้เคียงคอยดูนะ นั่นเปลี่ยนด้วยเห็นบ่ เว้ย พ่อตี เออ
มาแล้วครับบางจันน้อยกูสาดแข้งอย่างเดียวแล้วครับรอบนี้ครับ
พ่ออยู่น้อยอ่ะ เดี๋ยวได้ตีต่อไม่ต้องเดินมา ไม่เปลี่ยนนะครับ เห็นไหม
สาดไปลูกพี่สาดไป
มาดูนะครับ จะครบทุกลูกไหม ครบทุกลูกไหม
มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยมาแล้ว
ตีจอดไม่เป็นเหรอครับถามจริงตีจอดไม่เป็นเหรอไปตัง
โอ้ยมันโดนก็พอแล้ว
โอ้ ดูพี่เขาจะเข้า โอ้เกือบถึง ดูเข้าคุมครับ ได้หนึ่งแล้ว
ถ้าเป็นสิบล้อน่ะ รถสิบแปดล้อไม่กล้าบวกเลยหรอก ผ่านลูกนี้มาพอ
ดูนะพี่เดือนจะเข้าว่าสองแต้มได้หรือไม่ถ้าอยู่ที่สามก็จะโพดตีได้นะครับ ไม่ได้
อะไรครับ
<laughs> ดูจะโพดเข้าครับลุง วับ ของแท้สองนะครับ
ตำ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 ดาเข้าเข้ามาได้ก็ได้เด้อ
มาดูนะครับจ่าโพดจะเข้ามาอีกลูกนึงเป็นไง อะไรมาปังโอ้ยมือเข้า เชื่อขนมกินได้เลยแนน มานำแล้วนะครับเป็นห้าต่อสี่ครับ ทีมพฤกษายี่สิบกับแอร์วิลล่า พี่เดียนขึ้นมา มาดูพี่พรทิพย์เข้า พี่พรทิพย์เข้ามา ดูพี่พรทิพย์เข้ามาอีกลูกหนึ่งแวว โอ้ยสวย โทษก้อนหินก้อนนี้มันหนุนไว้เลย ดูว่าพี่เขาจะตีตอนนี้ ถ้าลุงลุงทันชนะไม่กลัว ยอมดำ พี่เดียนเข้ามา ไม่เปลี่ยนอะเสียสองแต้มครับตอนนี้ ดูจ่าโพดเข้านะครับ จ่าโพดจะเข้าแบบ นับนับดูครับ ว้าวเขี่ยจันมาแต่ว่าหลุดนะ ไอ้สดเข้ามาอีกลูกนะ หลุด เสียสองอยู่นะครับตอนนี้ ผมว่าลุงทันเข้าเปลี่ยนนะครับ แวม โอ้กาชนพี่เดือนด้วยฮะ
เข้ามาป๋าเสนอพอ
เอ๊ะ
เดี๋ยวแต้มเดียว
เสียเสียอยู่หนึ่งแต้มครับตอนนี้ ปาดเข้ามา เออไม่ดึงลูกอยู่ดีจังเลย ตกจิ้งไม่ถึงฟุตนี่ก็ปั่นลูกไง โอ้อันนี้หลุดอยู่ ตอนนี้ได้สองแล้วครับ คะแนนจากสี่เป็นหกแล้ว โอ้ได้สาม คะแนน เปลี่ยนมาเป็นเจ็ดต่อห้าครับตอนนี้ แอร์วิลล่านำ พี่พรทิพย์ขึ้นมา ลูกนี้ถือว่าห่าง สิครับ ดูพี่เดือนจะเข้าครับลูกนี้ เข้ามา ว้าวสวยครับลูกนี้สวยดูพี่พรทิพย์เข้าครับ เปลี่ยนได้หรือไม่ โอ้ยเปลี่ยนเฉยเลยอ่ะ ดูลูกตีลุงทันนะครับ โอ้ย งอมาทำไมทางผมอ่ะ อ่าดูลุงทันซัดอีกลูกป้องโอ้ยตีจอดเลยครับตอนนี้ตอนนี้เหลือลูกเป็นต่อนะครับสี่ต่อ โอ้ยยังโผล่มาชนะด้วย
โอ้โหลงมา
อืม อ่าดูจ่าโพด จะตีครับลุง โอ้ยตรงมากเอ้า เฉกหัวนิด พี่เดือนมา โอ้พี่เดือนหลุดครับรอบ จ่าโพดเข้ามา โอ้โห คมดีมากเลยไปต้อง
ตัวร้องเฮ้อเลยอ่ะ
ดูพี่ปาดเข้ามา
เอาหมดเกมเพราะสนามมันหนืด
หลุดไหมครับ ไปต้องหัวนี้มีสิทธิ์ได้หนึ่งแต้มเท่านั้นนะ มีสิทธิ์ได้เพิ่มอีกแค่หนึ่งอ่ะ โอ้เอาได้ไม่ได้ฮะแต้มเดียว คะแนน ไปเป็นแปด ต่อห้าแล้วนะ ตอนนี้พี่พรทิพย์ทิ้งแล้วหนึ่งหัว ดูพี่เดือนขึ้นลูกนี้ แต่ห่างครับ ดูพี่พรทิพย์ขึ้นมาใหม่ <laughs> ที่สามเลยตอนนี้ <laughs> อ่าดูนะครับป๊าบ โอ้พี่ปาดเข้าไปตองดีมาก ดูลุงทันเตลูกนี้ ข้ามหัว เออแกนออกไม่มีใครได้แต้ม พี่พันทิพย์ก็มา โยนเปตองติดมือครับลูกนี้ เปลี่ยนเข้ามา เดี๋ยวพี่พรทิพย์มา ลดนะ ดูพี่ปาดขึ้นนี้ครับ เปลี่ยนห่างๆ โอ้ย ดูก่อนทางทางนี้มันเหมือนวัดได้ครับ อืม ดูพี่ปาดขึ้นมาใหม่ครับลูกนี้ อ้าวหลุดแล้วฮะลูกนี้ก็แทกลูก ยังครับ หนึ่งกิ่งหดไปเลยรอบเนี้ย ห้า ถ้าไม่ครบก็ลูกของทันแหละไม่ครบ จะพูดกับพี่เดือนได้แน่ เห็นไหมเห็นไหม มีมีโอกาสให้เข้าเกมนะลุงทันนะ รอดไปภายภาคหน้าเจอตาโกหนักนะ จะปวดมา พอได้อยู่ได้อยู่ ได้สามได้สาม สี่ ไม่ได้ครับโอ้ยไม่ได้ ได้เฉย ได้สี่ได้สี่ มันทำท่าจะไม่ได้นะน่ะ ได้ได้ ไม่ห่วงหรอกสองมือนี้ห่วงมือโน้น ตั้งสติตั้งสติอีพ่อ ลุงทันเข้ามาครับแซวจะเล่นนะฮะ เตที่จริงแกเข้าไปตองดีกว่าเพื่อนลูกนี้จะได้ที่หนึ่งเชียร์แกขึ้นมาเสียเหรียญหนึ่งแต้มเอาไม่เกมจริงด้วย นี่ไม่ได้ก็ลุงทันคนเดียวทิ้งนี่ ทิ้งอะไรลูกนั้นก็ไม่ได้แล้วลูกนี้ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ ได้โอ้ยได้ตั้งลูกหนึ่งอุ้ยดีใจด้วยนะพ่อ ดูต่อครับ คะแนนพลิกมานำแล้วเมื่อกี้นี้ถ้าลุงทันเข้าได้ลูกหนึ่งเกมพี่ปาด ลุงชาติดูพี่เดือนขึ้นมาครับคะแนนสิบต่อแปดนะครับเกมได้ทั้งคู่อยู่เปตอง ดูพี่พรทิพย์เข้าครับลูกนี้ เอ้ยเปลี่ยน อ่าดูพี่เดือนเข้าครับลูกนี้เปลี่ยนครับ ดูลูกตี โอ้ ไขได้ละเนี่ย
ปาดยอมแล้ว
ก็ลองวัดดูต่อครับ คะแนน สิบต่อแปด พี่ปาดเหลือสองลูกครับ โอ้เปลี่ยนได้ด้วยอ่ะลูกนี้ ตรงนี้เหมือนจะตีนะครับ ตรงนี้เหมือนจะโพดจะตี ป๊อก ตัดเข้ามาครับ โอ้สวยมาก จะโพดต้องโดนลูกนี้ต้องโดนนะไม่โดนมีสิทธิ์โดนเข้าเกมแน่ โอ้โห ครับเปตอง ต้องเข้าอีกลูกหนึ่งครับ ถ้าเข้าได้ลูกนี้จะเจม โอ้เจมครับ เจมครับเปตอง